สวัสดีค่ะเพื่อนๆหวานพามาดูอันนี้ค่ะอันสั่งสั่งของมาจ้ะเพื่อนๆจ้าอันสั่งของมาจ้ะ ไหนอะไรเนาะมาดูกันนะคะเพื่อนๆจ้าอันสั่งอะไรเนาะให้ทายจ้า โอ้ยนั่งหวานสั่งอย่างมาเนาะไปดูมาดูด้วยกันนะคะว่านั่งหวานสั่งอย่างมา โอ้ยนางคนนี้สั่งอะไรมาอ้างเนาะเนาะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆจ้าขอบคุณมากมายจ้า อ่านก็ขำๆขำสนุกสนุกเนาะเพื่อนๆเนาะไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะคะ ทำไปสนุกสนุกจ้าเพื่อนๆอ่าแล้วเขาแจกยังไงเนาะจ้าเนาะ ลองมาดูกันนะคะเพื่อนๆจ๋า เออว่าของจะครบไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมเขาทำดีดีเขาส่งมาดีดีค่ะ ของหวานจะครบไหมเนาะมาดูกันจ้าเพื่อนๆจ้า <laughs> โอ้จะช้าหน่อยนะคะเพื่อนๆอืมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม มาค่ะเพื่อนๆจ้ามาดูกันอุ้ย นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะนี่ค่ะอุ้ยสวยจ้าเพื่อนๆเพื่อนๆจะสวยชอบเหมือนหวานไหมเนาะหวานชอบค่ะ นี่ค่ะ <laughs> อันสั่งจ้าอุ้ยสวยชอบจ้า ชอบมาก อุ้ยงานละเอียดมากค่ะสวยจ้าเพื่อนๆจ้า สวยจ้าต้องมีอีกต้องมีสั่งอีกนะคะนี่ค่ะอันอยากได้มากเลยเนี่ยอันอยากได้มากเลยนี่ค่ะนี่ที่สั่งนะคะ อ๋อ นี่ค่ะชุดหนึ่งเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยเขามัดมาให้อย่างดีเลยค่ะนี่วันสั่งมานะคะ โอ้ยที่วางก็ไม่ค่อยจะมี อืม เอาไว้นี่แหละก่อน นี่ <laughs> นี่ก็สั่งจ้าโอ้ชอบชอบจังค่ะ นี่ค่ะอุ้ยสวยด้วยสวยงานละเอียดมากจ้าเพื่อนๆจ้าโอ้ เพื่อนเห็นไหมเนาะอ้างจากนี้ค่ะสวยจ้าหวานสั่งมานะคะ อืม นี่น้องเขาน้องเขาบอกเขา น้องเขาบอกเขาแถมที่รองอ่า นะที่รองอันนี้น่าน้องน่าจะแถมมาจ้ะบอกเขาลืมเขาลืมถุงแต่เขาแถมอันนี้มาให้ค่ะ น้องเอค่ะน้องเออยู่เชียงใหม่นะคะนี่เขียงนะคะเขียงโอ้ชอบมากเลยค่ะเพื่อนๆจ้า ชอบจ้ะต้องมีอีกนะเนี่ยหวานเนี่ยต้องมีสั่งอีกจ้ะ อุ้ยสวยสวยจ้ะ สวยค่ะสวย เนี่ย งานละเอียดมากจ้ะอุ้ยพอดีเป๊ะเลยหั่นผักหั่นหอมจ้ะเพื่อนๆจ้า คลิปไม่ปังสั่งของอย่างเดียวค่ะสโลแกนหวานนะคะคลิปไม่ปังซื้อหม้อซื้อของใช้อย่างเดียวค่ะนี่ไงนี่น้องเขาแถมนี่อันนี้แน่ๆจ้ะ คิดว่านะอันนี้แหละ เองแต่เงเต็งเต็งสวยจ้ะเพื่อนๆจ้าชอบค่ะนี่ค่ะ น้องเอค่ะน้องเอนะคะเพื่อนเรานี่แหละ นี่ค่ะชอบมากค่ะอันนี้ชอบมากเลยเนี่ยเนี่ยมันชอบค่ะอุ้ยงานละเอียดงานไม่หยาบจ้ะ งานสวยจ้ะเพื่อนๆจ้าเนี่ยน่ารักจังอันเนี้ย อันนี้ นี่เห็นไหมอันนี้แหละเป็นช้อน อุ้ยงานละเอียดนี้น่ะเอามาตักข้าวสวยกินค่ะ อันนี้ก็ชอบค่ะ อันนี้น่าจะ เอ๊ะอันนี้มันเป็นช้อนเหรอช้อนก็ย่าปาก ปากจะกว้างไปไหมคะน้องเอจ๋า สวยค่ะงานสวยจริงๆ อันนี้เหรอที่ตักกินข้าวเหรออ้าวมันใหญ่นะเนี่ยเพื่อนๆจ๋า อุ้ยชอบค่ะเพื่อนๆจ๋าเนี่ย ชอบค่ะครบจ้าครบจ้าน้องเอจ๋าขอบคุณนะคะของแถมน้องเอ แม่หวานขอบคุณน้องมากๆจ้าอันนี้เขาแถมให้จ้า นี่หวานสั่งซื้อจ้าไม่แพงนะคะเพื่อนๆจ๋าไม่แพงค่ะ สอบถามน้องทักน้องเข้าไปได้นะคะไม่แพงเลยค่ะบอกเลยว่าไม่แพงจ้ะพอเห็นงานแล้วจะบอกว่าไม่แพงจะบอกว่าชอบมากค่ะอันเนี้ยชอบทุกชิ้นค่ะชอบทุกชิ้น เอออันนี้มันอ้าวมันใหญ่ไปหรือเปล่าเดี๋ยวข้องใจมากเลยเอ๊ะ <laughs> ชอบค่ะเพื่อนๆจ้าขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะหวานไม่มีอะไรมากจ้ะมาอ้างของฝากไอ้ของสั่งมาจ้ะเพื่อนๆจ๋าของครัวจ้ะ คลิปไม่ปังสั่งของอย่างเดียวจ้าเห็นไหมคะ สวยจ้าสวยชอบนะคะน้องเอจ๋าชอบมากขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณจ้างานละเอียดค่ะเพื่อนๆจ๋าอยากให้เห็นของจริงจ้ะ ไม่มีอะไรละค่ะอ้างของแล้วก็จะไปนะคะเนี่ยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ โอ้ย